สวัสดีค่ะ วันนี้แม่สมศรีมาอยู่ที่บ้านที่อุดรนะคะ คุณพ่อกำลังทำสวนค่ะ อันนี้สมศรีมาเที่ยว พอดีคุณแม่ไม่สบายก็เลยมาหาหมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็ยังก่อกองไฟเหมือนเดิม กระท่อมเล็กๆ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ ชุมชนขุนขุนศึกค่ะ อ่า เอามูลี่มาด้วย ให้สมศรีอยู่กับพี่สาวที่สกลนคร วันนี้คุณแม่จะพามาดูคุณพ่อทำสวนนะคะ คุณพ่อกำลังทำต้นทุเรียนปลูกทุเรียน เพิ่งปลูกไม่กี่เดือนเองนะคะ โตแล้ว ห้าหกเดือนได้อะเนาะพ่อทุเรียนต้นนี้เนาะ ถึงหรือยัง สิงหากันยา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราธันวา ประมาณนี้ห้าเดือนหกเดือน สวยอยู่ สวยอยู่ ต่อไปไม่ต้องซื้อทุเรียนกินนะคะ จะได้กินทุเรียนของตัวเอง มีต้นกล้วยด้วย โอ้ยเดินก็เซ มีต้นมะกอกด้วยนะคะ ปลูกให้ลูกสาวค่ะ โอ้ ต้นมะกอกติดลูกแล้ว ดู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  เพิ่งปลูกไม่กี่เดือนเอง ทานได้แล้วนะเนี่ย ดูค่ะ สวยค่ะ อ้าว มูลี่อย่าวิ่งเร็วๆ เดี๋ยวมาชนแม่ล้ม กระท่อมที่มาสร้างวันก่อนนะคะ แล้วก็ก่อไฟผิง สมศรีไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่ามันขี่รถมาไกลค่ะ นี่ต้นมะนาวค่ะ ต้นมะนาว อันนี้ต้น ต้นอะไรอะเนี่ย น่าจะต้นลำไยเนาะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ต้นลำไย ต้นมะม่วงค่ะ ต้นเงาะค่ะ เงาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยว ก็ซื้อมาปลูกใหม่ ทำแปลงผักเล็กๆด้วย ลูกสาวอยู่คนเดียวค่ะ ลูกสาวคนโตอยู่ตรงนี้เขาก็ทำแปลงผักเล่นๆของเขาไป มีดอกไม้ดอกหนึ่งดูดู ดูดอกไม้ ต้นเดียวก็มีเล็กนิดเดียว <laughs> ต้นเดียวก็เป็นดอกสวยน่ารักมาก ต้นมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงเบานะคะ ที่ติดลูกทั้งปีอะค่ะ ต้นเปรี้ยวๆค่ะ บ้านลูกสาวค่ะ ดีคุณพ่อคุณแม่ก็มาเที่ยวเล่นด้วย ผิงไฟอยู่ที่ไหนก็ผิงไฟ มันวันนี้อากาศหนาวหนาว มาดูต้นอะไรเนาะ เฮ้ยมะละกอติดลูกแล้ว เห็นไหมคะลูกยาวด้วย โอ้มาเที่ยวหน้าได้กินมะละกอสุกแล้วเนี่ย ได้กินมะละกอแล้ว ทับทิมค่ะ พ่อเขาปลูกทับทิมไว้ให้ลูกสาว เห็นไหมคะดอกทับทิม สวยค่ะ มูลี่ก็อย่าวิ่งแรง วิ่งเร็วสิ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านนะคะ บ้านที่อยู่อุดร แล้วก็จะประมาณเนี้ย ไปแอบดูหลังครัวลูกสาวดีกว่า รถจอดสองคันก็เต็มละ ยังไม่เก็บเสื้อผ้าเลย ไปดูสิ เจ้าหมูอ้วนทำอะไรให้แม่กิน มีมีต้นกาสลองด้วย ลูกสาวชอบค่ะ เขาว่าดอกมันหอมดี มืดนิดนึงนะคะ ส่วนนี้ก็ชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ สวยค่ะ โอ้ ดอกอะไรอาการนี่
อ่า <coughs> พี่แนนซื้อให้ดอก จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะโบสัน
อ๋อ ดอกโบตันสวยนะ
ใช่โบ
มะเหมี่ยวไม่ติดลูกเหรอ
มันเหนียวติดอยู่สามสี่ลูกนี่แหละ ทำอะไรเนี่ย
ไลฟ์สด
มีคนดูอยู่เหรอ
ก็ดูนะ ทำอะไรกินอ่ะ
ทอดไข่กับผัดผักบุ้งแล้วก็จะมีน้ำพริกอะไรนะ
ทำไมทำหลายอย่างจัง
กลัวพ่อไม่อิ่ม
เหรอ ไม่ไม่ถ่ายให้เห็นหน้าหรอ
จะขายปะ
แม่ไม่ได้ไลฟ์สด
จะขายปะ
แม่ทำคลิปไปลง YouTube
แม่ยังไม่เห็นกดอัดเลย
อะไรนะคะ
แม่กดอัดหรือยัง
อัดตั้งนาน บ้าเหรอ แกหลอกฉัน
ระวังลืมหรอกลืมกด แม่มาชิมมันไหมจะเอามันให้ชิมเอาไหม
เดี๋ยวก่อนแม่ยังถ่ายไม่เสร็จ อ่านี่หลังบ้านนะคะ ส่วนนี้ก็ ห้องนอนของแม่ ห้องนอนลูกสาว ห้องนอนของแม่ ดูแต่เดินรอบๆบ้านนะคะ เหนื่อยขึ้นบ้านคงไม่ไหว เนี่ยลูกสาวชอบต้นไอ้นี้มาก เขาเรียกต้นอะไรนะ ดอกอะไรดอกจำปา แต่มันขึ้นไปชนสายไฟก็เลยต้องตัดค่ะ ก็สวยนะ เวลาเขาออกดอก แต่ก่อนปลูกดอกพยับหมอกไว้ตรงนี้เยอะ ทีหลังมาบ้านมันรก มีงูเข้าก็เลย ยุติการปลูกไว้พักนึงค่ะ บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ จะขึ้นไหวไหมเนี่ย แม่ขาเป็นแผลนะคะ ยังเจ็บอยู่เลย สามห้องนอนสองห้องน้ำ นานๆแม่จะมาอยู่ด้วยสักทีหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม อ้าวมีแมวหน้าบูดอยู่ตัวหนึ่ง เจ้าเหมียวน้อย ลูกสาวเลี้ยงแมว ขอบคุณนะคะที่รับชม